พณท่านนายรานินวิกรมสิงเห ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา กรุงโคลัมโบ ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกา ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริง และขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบความสุขสวัสดี ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวศรีลังกา มีความก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรืองสืบไป ตลอดระยะเวลา หก ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีระหว่างกัน ประเทศไทยและศรีลังกา ต่างมีมิตรไมตรีที่ใกล้ชิดสนิทสนม มีความผูกพันทางศาสนาและวัฒนธรรมเสมอมา ประเทศไทยยังคงมุ่งมั่นที่จะร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับศรีลังกา ในการกระชับสัมพันธไมตรีอันดีนี้ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เพื่อนำไปสู่การเพิ่มระดับความร่วมมือกันในกิจการหลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าการลงทุน รวมถึงความร่วมมือทางวิชาการและการพัฒนา พระปรมาภิไธย มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว